สวัสดีค่ะ เริ่มต้นทริปแง่งขิง ขึ้นเขาลงห้วยกันแล้วนะคะ Hello ดี เจ ไอ Osmo Action ไฟว์ Pro. Good morning ดี เจ ไอ Hello.
Sorry ass D J.
ถึงที่พักที่พิษณุโลกแล้วค่ะ พี่เอก
ครับ
ที่พักเป็นยังไงบ้าง
อูที่พักดีมากแต่เสียดายมามาค่ำไม่ไม่เห็นอะไรเลยตอนนี้
อ๋อมืดแล้ว อืมมาค่ะ เดี๋ยวมาดูบ้านพักนะคะ ที่พิษณุโลกชื่อว่า Blue River Resort พิษณุโลก เชิญค่ะ เข้ามาเลยค่ะ ก็ของเราจะเป็น two bedroom นะคะอ่ะเข้ามาเลยค่ะ เข้ามาก็จะเจอเป็นแบบเอ่อ community room เนาะเป็นแบบอ่า living room นั่งเล่น คุณยายมาแล้วค่ะ คุณยายมาถึงแล้ว ไหนหนาวไหมนะเนี่ย ไหน แม่จ๋า แม่มาถึงพิษณุโลกแล้ว บ้านเราสวยไหมคะ สวย แม่แม่ชอบไหม ชอบ งั้นเรามาเที่ยวบ่อยๆ ไหวไหม ไหว มาค่ะ เดี๋ยวอีพาไปดู ตรงนี้ก็จะเป็นห้องห้องนั่งเล่น มีโทรทัศน์ มีเอ่อโต๊ะนั่งเล่น มีโต๊ะอาหาร ตู้เย็น แล้วก็บริเวณแบบเอ่อล้างจานอะไรอย่างเงี้ยเนาะ แล้วก็ห้องนอนมีสองห้องนอนเป็น two bedroom นะคะ อันนี้จะเป็นห้องห้องนอนที่สองก่อนเนาะ ก็จะเป็นเตียงคู่สองเตียง มีโทรทัศน์ มีตู้เสื้อผ้าให้ มีตู้เย็นเล็กให้ อ่า แล้วก็ห้องน้ำ ห้องน้ำก็กว้างนะคะ แล้วก็มีห้องน้ำทั้งสองห้องเลย มีอ่างค่ะ แล้วก็เป็นวิวสวน ก็มีพอดีเลย ดีดีมากเลย อันนี้เป็นห้องห้องที่สอง ไปดูห้องที่หนึ่งมันจะเป็นเอ่อ master bedroom เนาะ master bedroom ก็จะเป็นเตียง หก ฟุตนะคะ เป็น king size แล้วก็จะมีเอ่อโทรทัศน์ มีตู้เสื้อผ้า แล้วก็มีตู้เย็นให้ไดร์เป่าผม ห้องก็เป็นแบบเป็นเป็นสไตล์ loft เนาะ เป็นปูนเปลือยแต่ว่าดูดีมากสะอาดสะอ้าน ห้องน้ำ อันนี้ห้องน้ำของ master bedroom ก็เหมือนกันเลย ก็มีอ่าง มี toilet มี shower ด้วยค่ะ ทีนี้วันนี้เรามาถึงดึกอ่ะ ก็เลยเดี๋ยวเราจะทานข้าวกันก่อน เข้าเข้าที่พักเลย แล้วก็เอ่อคืนนี้ก็อาจจะมีแบบสังสรรค์กันนิดนึงค่ะ พรุ่งนี้ก็จะมีภารกิจเตรียมตอนนี้จะพามาดูว่าเวลาอีมาเที่ยวพาแม่มาเที่ยวเนี่ย สิ่งสำคัญก็คืออุปกรณ์ของแม่ต้องมาพร้อม มันก็จะเป็นแบบความความพิถีพิถันความละเอียดนิดนึงว่ามันจะต้องมาให้ครบอะค่ะ เริ่มจากกระเป๋า อันนี้เป็นกระเป๋าของแม่นะคะ ก็จะเป็นแบบลากมาเลยค่ะ แล้วก็แม่มีกระเป๋าสามใบใหญ่ๆ เนี่ยหนึ่งเนี่ยสองแล้วมีอีกหนึ่งใบ เนี่ยค่ะ ของแม่หมดเลย เห็นไหมคะว่ามันจะต้องแบบว่าเยอะมากเลยใบใบนี้จะเป็น เสื้อผ้าของแม่นะคะมีเสื้อผ้าแล้วก็จะเป็นเอ่อ อันนี้ก็จะเป็นอุปกรณ์ปิดปิดเอ่อการแผลกดทับเนาะ ปิดที่ที่ช่วงล่างเวลานอนเพราะต้องนอนตะแคงแล้วก็แพมเพิร์สแผ่นรอง ค่ะทีนี้ อันนี้ อุปกรณ์การนอนค่ะ ก็จะต้องมีหมอนที่จะหนุนด้านข้างเนาะให้แม่นอนฝั่งไหนดีพี่เอกฝั่งไหนมีปลั๊กฝั่งนี้มีปลั๊ก
เดี๋ยวค่อยคิดครับ เดี๋ยวค่อยคิดเรื่องนอนอันนี้เราให้ดูก่อน
เราจะต้องพี่เอกจะต้องเป็นคน จัดการสิ่งนี้ค่ะ
เพราะว่า
เนี่ยค่ะไม่ใช่แบบง่ายๆเลยนี่ค่ะเดี๋ยว
แต่มันง่ายสำหรับผมไม่เป็นไรครับ มันคือเตียง
พี่เอกเอาฝั่งนี้ให้แม่ฝั่งนี้
เตียงลมสำหรับผู้ป่วยที่ที่มีแผลกดทับ
เป็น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 ที่นอนลมเอาฝั่งนี้
เดี๋ยวค่อย
เนี่ยค่ะแล้วก็จะมีมอเตอร์แล้วก็เสียบปลั๊ก
มีปั๊มลมเรียกปั๊มลม
เอ่อปั๊มลม เนี่ยค่ะปั๊มลมแล้วก็สิ่งที่ต้องพกไปด้วยตลอดเวลาก็คือ
นะ
suction นะคะเป็นเครื่องดูดเสมหะเพราะว่าเขาจะมีเสมหะมาได้ได้ตลอดเลยแล้วแต่ช่วงเลยบางทีแบบอยู่ๆก็มีเสมหะจนหายใจไม่ได้อะไรเงี้ยก็ต้องรีบดูดค่ะแล้วก็อุปกรณ์นอนก็จะมี อันนี้ก็จะเป็นแบบว่าแผ่นรองที่มันจะไม่กันน้ำอ่ะเนาะก็ปูทับปูชั้นหนึ่งแล้วก็หมอนหมอนที่เอาไว้พิงให้ตะแคงแล้วก็ไว้กอดเนาะแล้วก็ อันนี้เอาไว้ก่ายตรงขา ต้องก่ายเพื่อที่จะไม่ให้ขามันแบบเบียดกันเนาะค่ะแล้วก็ เก้าอี้อาบน้ำแล้วก็อุปกรณ์ทุกอย่างอาหารอาหารเหลวแล้วก็นมแล้วก็ต้องแพ็คมา ก็เป็นความแบบจะว่ายากลำบากก็ไม่ได้ยากลำบากอะไรนะคะแต่ว่าเราก็มีความสุขที่ได้ทำให้แม่ค่ะแล้วก็เราคิดว่าแบบ ถ้าเขามาไหวก็จะมาพามาทุกที่เลยนะคะ อย่างนี้ตลอดเลยเพราะถ้าแม่ไม่มาเราก็ไม่สามารถมาเที่ยวได้โดยมีความสุขได้เลยอะค่ะค่ะก็ถ้าถ้าสมมติว่าท่านใดอยากจะปรึกษาอีเรื่องคุณพ่อคุณแม่อะไรเงี้ยอีพร้อมเลยนะคะยินดีเลยแนะนำได้หมดทุกเรื่องเลยค่ะ แล้วเราอีจะบอกว่าแล้วของอีอยู่ไหนหมด เดี๋ยวเดี๋ยวจะมีบอกในใน อี พี ต่อไปว่าแล้วของอีชุดเชิ้ตที่อีจะต้องแต่งน่ะไม่ได้ขนมาเลยไม่มีเลยมีแต่ของแม่ทั้งรถเลยแล้วของอีอยู่ไหนของอีมีกระเป๋าใบเดียวคืออันนี้สำหรับคืนเดียวแล้วคืนต่อๆไปล่ะบอกเลยก็ได้ค่ะอีก็ส่งล่วงหน้าไปที่ที่จังหวัดต่อๆไปหมดเลยจังหวัดละลังลังลังเลยอย่างเงี้ยค่ะแต่ของที่ขนมามีแต่ของแม่หมดเลยค่ะ
โอ้ปูเรียบร้อยแล้วผ้ายางเรียบร้อยทีนี้เราต้องหาตะเข็บตะเข็บแผลมีมีมีทั้งหมดสองรูครับ นี่ไงมันจะมีบอกอยู่อยู่ตรงหัวหัว เราก็ดูว่าสายไหนสั้นสายไหนยาว ก็เทียบดูนี่สายยาวอยู่ล่างสายสั้นอยู่ข้างบนเสียบข้างล่างบนเสียบให้แน่นให้ตึงมือ ให้ตึงมือลมจะได้ไม่รั่วแล้วก็อย่าตึงมากเดี๋ยวตอนถอดออกเก็บพรุ่งนี้แล้วมันจะถอดยาก พอดีพอดีตึงตึงพอดีพอดีครับ อืม อึ๊บ อ่ะกำลังดี เดี๋ยวลองเทสก่อนนะ โอเค ฮัลโหล ฮัลโหล test test หนึ่งสองสาม อืม จุ๊บ on ปึ้ม ไปแล้ว ได้ยินเสียงไหม ไปแล้ว ก็รอสักสิบนาทีครับ แล้วก็
แล้วเราก็จะปูอันนี้
แล้วก็แล้วก็ไปโยนที่สระพูลวิลล่า
ไม่ใช่
เป็นเบาะ
<laughs> อันนี้ก็เป็นแบบอ่ะ กันกันน้ำค่ะ ก็หมอนแม่ต้องสูงอะค่ะ เพราะว่าถ้าหมอนเตี้ยจะ
กับข้าวเย็นหรือยัง
นอนจะสำลัก
กับข้าวเย็นวันนี้
ค่ะ อีก็จะนอนครึ่งหนึ่งอีนอนครึ่งหนึ่งแม่นอนครึ่งหนึ่ง
ถ้าไปถ้าไปร้านได้ไหม ได้โต๊ะ พรุ่งนี้พรุ่งนี้ก็เทใส่ถุง
ตอนนี้ก็ มาห้องนั่งเล่นก็จะ
แต่คุณแต่คุณจะเก็บถุงไว้นะยายพีท่
นี คนสำคัญของเรา อุ้ยกินข้าวเสร็จก่อนใครเลยก็สบายเลย
เก็บถุงเอาไว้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 ทิ้งขยะในวัน โอ้โห
อาหารเย็นวันนี้เราทานกันที่ที่พักเลยค่ะ ดูคนนี้นั่งแบบว่านะ
สั่งมานะครับนี่ นี่สั่งมาเลย
อาหารก็
สั่งมาเลย
ใครใครเป็นคนจัดการอาหารพี่เอก
สั่งสั่งมาจาก ถนนคนเดิน
โอ้อุ้ยน่าทานมากเลยพริกหยวก
พริกหยวก
พริกหยวกไส้
พริกหนุ่มพริกหยวก
มันมีมันมีแบบธรรมดากับโรยหม่าล่า
เมื่อกี้ขับผ่าน
อ๋ออันนี้หม่าล่า
อันนี้หม่าล่าแซ่บแซ่บมาก
มีจิ้นย่างจิ้นย่างลุงเดช
ก็คือมีถนนคนเดินพอดีพอดีเลย
มีลาบก้อย
ใช่ค่ะ
วันนี้เป็นวันเสาร์
รสเด็ดอะไรไม่รู้ห้องแอร์แบบโอ้โหเต็มเลย
ถนนคนเดินพี่เอกถนนคนเดินมีวันไหน
มีเสาร์อาทิตย์ครับ
มีเสาร์อาทิตย์เราโชคดีมากเลยเนาะได้มาวันเสาร์พอดีถนนคนเดินพิษณุโลกเป็นยังไงบ้างต้องถามอุ้ม
ใหญ่ยาว
ใหญ่
คนเยอะของกินเยอะมากน่ากินทั้งนั้นเลยครับ
เออ
น่าไปเดิน
เมืองคือเมืองใหญ่อะก็เป็นก็เป็นเมืองใหญ่
เนี่ยคนคนที่
ราคาราคา
นะ
ราคาก็
กลางๆไม่ถึงกระถูก
ไม่ถูกแต่ก็
แปลว่าแพง
ก็คือสตาร์ทห้าสิบ
อืม
<laughs> คนเยอะใช่ไหม
แต่คุณภาพน่าจะโอเคครับ
ใช่แต่ว่าอัน
แล้วห่างจากที่พักเราแค่ไหนอะ
สี่ร้อยเมตร
อืมหกร้อย
เจ็ดร้อย
ต้องต้องรอให้พี่เอกไปเดิน
เจ็ดร้อยเมตร
<laughs> ได้ข่าวว่าเดินกลับ
ก็บอกแล้วว่าหนึ่งเหงื่อหนึ่งเหงื่อ
<laughs> โอเคเดี๋ยวรอรออี
อาหารอร่อย
ขาไปบอกว่าเลี้ยวขวาเนี่ยจริงๆแล้วเลี้ยวขวาถึง
กรออีกหนึ่งหนึ่งบ้าน แล้วเด็กๆลูกๆไปอยู่ไหนเนี่ย
นอนค่ะ
นอนอยู่บ้านนู้นสามคนเลย
นี่คนนี้อยู่นี่
อ๋อคนนี้อยู่นี่ ไอรอนไอรอน
คนนี้คือไม่ยอมกินอาหารตัวเอง
ไอรอน
น่ามันแบบนี้แหละถ้ามันเสียงบรรยากาศ
ไอรอนกินข้าวยัง โอ้ยพอเจอพี่อุ้มแล้วไม่กินข้าวเลย น่ะ ไอรอน ที่พักที่พิษณุโลกของเรานะคะชื่อ Blue River Resort ก็เอ่อเป็นบ้านเป็นหลังๆๆเลยนะคะมีทั้งหมด สิบกว่าหลังได้อะค่ะก็เอ่อสะดวกสบายเลยแต่ตอนนี้ได้เวลาไปทานอาหารเช้าแล้วค่ะไปดูอาหารเช้าของเขากันค่ะ ที่นี่ก็เป็น pet friendly นะคะก็ครอบครัวที่มีน้องหมาน้องแมวมาด้วยอ่ะเขาก็ชอบมาที่นี่มากเลย ก็เอ่อเข้าไปทานอาหารกันอ๋อมีจักรยานให้ยืมไปขี่เล่นด้วย